สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษ Communicative Language Teaching ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง Things in My Classroom. Let's start. นักเรียนกล่าวคำทักทาย
Good morning, class. How are you today?
I'm fine, I'm free, I'm very well today.
Please sit down.
Thank you, teacher.
ครูนำเสนอหัวข้อที่จะเรียน และบอกจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทราบ
ประสงค์การเรียนรู้วันนี้อ่านพร้อมกันค่ะ
นักเรียนสามารถออกเสียงและเข้าใจความหมายคำศัพท์สิ่งของต่างๆที่อยู่ภายในห้องเรียน
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูพานักเรียนร้องเพลง This That เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักความหมายก่อนเข้าสู่ขั้นนำเสนอ
This, that. This, that. This, that.
This, that.
This นั้นก็คืออยู่ใกล้
This นั้นก็คืออยู่ใกล้
ส่วน that นั้นไกลออกไป
ส่วน that นั้นไกลออกไป
เราจำให้ได้ this, that, this, that.
เราจำให้ได้
This, that, this, that.
ขั้นนำเสนอ ครูนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในห้องเรียน เช่น blackboard, desk, bookcase, computer, school bag เป็นต้น
Pencil.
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 Pencil คืออะไรคะ
ดินสอ
ดินสอจำด้วยนะ pencil คือดินสอนะคะ Next, blackboard.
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 Blackboard แปลว่าอะไรคะ
กระดาน
กระดานดำนะคะกระดานดำ
หน้าตาเป็นกระดาน
ไปค่ะ Eraser.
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 Eraser ตัวนี้คืออะไรคะ
ยางลบ
Eraser ตัวนี้คือยางลบเก่งมากนะคะออกเสียง eraser eraser ก็คือใช้เป็นกริยาก็ได้คือการลบได้เหมือนกันนะคะ eraser
กริยา
ก็คือยางลบนะคะ ไปค่ะ Ruler.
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 Ruler แปลว่าอะไรคะ Ruler ไม้บรรทัดนะคะ Ruler นะคะต่อไปเราจะไม่พูดไม้บรรทัดแล้วเราต่อไปเราจะพูดว่าอะไรคะ
Ruler.
Very good. Ruler นะคะ Ruler. โอเค Next.
ไม้บรรทัด
Next, sharpener.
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 Sharpener ในที่นี้ก็คือกกบเหลาดินสอนะคะ
บเหลา
sharpener นะคะ
นาขนาว
ชาตัวนี้ออกเสียงชานะตัว ชออะไรนะ
ชอช้าง
ไม่ใช่
ชอชิง
ตัวนี้เรียกอะไรชอกระเชอชอกระเชอ sharpener นะคะ sharpener
ช้าง
sharpener ก็คืออะไรคะ
กบเหลา
ที่เหลาดินสอหรือว่ากบภาษาไทยเราก็คือกบเหลาดินสอนั่นเองนะคะ sharpener Next อันนี้ school bag
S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 chool แปลว่าอะไรนะ
โรงเรียน
โรงเรียนเนาะ school bag ก็คือกระเป๋าของนักเรียนนั่นเองที่เอาไว้ใช้มาโรงเรียนนะคะ เราใช้กระเป๋าเราเรียกว่ากระเป๋านักเรียนเราไม่เรียกว่ากระเป๋าโรงเรียนเนาะเราเรียกกระเป๋านักเรียน School bag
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 โอเคต่อไป pencil case
Pencil case
Pencil case
Pencil case
อันนี้ใครเดาได้ว่ามันแปลว่าอะไรคะ pencil case
กระเป๋ากระเป๋าเอ้ย
กระเป๋า
เก็บดินสอ
กระเป๋าหรือว่ากล่องดินสอนะคะ หรือว่าถุงเก็บหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ไว้ใส่ดินสอนะคะกล่องดินสอ pencil case
ได้ไหม
โอเคอันนี้อ่านว่า table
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 Table แปลว่าอะไรคะ
โต๊ะเรียน
โต๊ะนะคะอันนี้ใช้คำว่าโต๊ะได้เลยนะคะโต๊ะ table Again table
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 Okay, next computer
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 Computer ก็คืออะไรคะ ก็เราเรียกทับศัพท์เลยนะคะ คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ หรือว่าในภาษาไทยของเราเราเรียกว่าคณิตกรนะคะอันนี้เป็นความหมายคอมพิวเตอร์เลยนะคะแต่จริงๆเราเรียนทับศัพท์ไว้ว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองเรายังไม่ได้เรียน
คอมพิวเตอร์
ต่อไปนะคะหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะทีนี้วันนี้นะคะประโยคที่เราจะต้องจดจำไปใช้ได้นะคะ ประโยคแรกนะคะ What is this?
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 What is this ก็คือเราถามว่านี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร What is this? What is this?
ไม้บรรทัด
What is this? What is this นะคะ หรือว่า What is this นะอันนี้แปลว่าถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นเองว่ามัน
แท่นฝึก ให้นักเรียนเล่นเกม Tic Tac Toe ทายคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ในห้องเรียน โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม ตัวแทนกลุ่มเป่ายิงฉุบ กลุ่มที่ชนะได้เลือกคำถามก่อน
เธอชนะเธอได้เปิดก่อนเนาะโอเคนะอ่ะให้เธอเลือก เลือกเอา number what number
มันเป็นเกมเหมือน
เอาไม่อันนี้ครูตาให้เลือกตัวเลขได้เลยว่าเราเลขอะไรแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราไปถ้าตอบได้ก็คือไปเขียน O หรือ X โอเคไหมคะ Understand?
อ้าว
โอเคนะ
โอเค
Yeah.
เลือกมาว่า number
ได้หรือไม่ได้
ฮะ
ว่าจะได้หรือไม่ได้
ก็ต้องตอบคำถามให้ได้ ถ้าตอบคำถามไม่ได้ก็คือไม่ได้
เสียสิ
ก็หมดสิทธิ์
Five.
Number 5 นะคะ Number 5 What happened?
What happened?
It work. It work.
12 and B B A A.
Number 5. What is this?
อ่ะ
What is this?
โอ้รู้ เลย
This is a pencil case. This is an eraser.
แบงค์แกจำได้ไหม ตรงกลาง
This is a table.
B
ตรงกลาง
This is an eraser. Check.
Give me, give me. ผิด
Correct. Very good. อ่ะปรบมือนะคะ
กลาง ฝั่งไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Oh my god.
ตรงคอมมิ่ง
นะคะ ถูกต้อง เขียนลงไป โอเค
เขียนตรงไหน
เขียนเอาอันช่องแรกก่อน โอเคหนูเลือกตัว O ของตัวเองตัว X ของตัวเองไว้ก่อนเลย
เอ๊ะ
โอเค
เปิดก่อน
งั้นเราเปิดตรงกลางไม่เป็นไร
ทีม O
เอา one
O
one one
number
ทู
1 number 1.
ไม่ต้องทู ล่ะ one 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 one
Okay, what is this?
โอ
What are these? Sorry, what are these? Are these?
เอ
These are
เอ
books.
เอ
These are
เอ เอ
books ใช่ไหมคะ
ปะ
These are books.
เย้ถูกต้อง
Check.
ผิดแน่นอน
ถูกถูกถูก
ถูกต้องนะคะโอเคเขียน
เย้
อะไรนั่นน่ะฝั่งตัวเองอ่ะแบงเคนั่นน่ะ
คะแนน O
แบงค์เขียนตรงไหน แบงค์แบงค์แบงค์เอาตรงวันข้างบนดิเอาข้างบนเลย
โอนะโอนะ
ต่อไป next Team X.
ไอ้บล็อกไอ้บล็อก
What number?
เซเว่น
Seven, seven. What is this?
โอ้ยาวๆนี่ครับ A ครับเอ้ย
This is a
พูดยาก
A ครับ
เดี๋ยวครูตาอ่านให้ฟังแล้วเธอพูดว่าเป็นอันไหนนะคะ This is a sharpener. This is an eraser, or this is a ruler.
ก็
This is
ข้างบนสุด
a sharpener.
ชาเหนือ
เช็คนะคะ เพื่อนตอบว่า this is a sharpener.
R A
เอาเช็ค
A
เช็ค correct ถูกต้องนะคะ
เห็นไหมบอกแล้ว A
ถูกต้อง
โอ้ไม่นะอย่า
ทีม O ทีม O
เฮ้ยต้องมีชนะ
ทีม O
ผิด
เอาเลขสอง
เอา
Number two.
number one ใหญ่ใหญ่ใหญ่
Number two. What is this?
อ๋อ B เอา B ค่ะ
This is a clock. โอ้ยทำไมตอบถูกกันเกือบทุกคนเลยอ่ะ
อย่างไม้
โอเค
แบงแบง
แบงค์แบงค์ตรงนี้แบงค์ตรงนี้
correct.
โดนหักแน่ตรงนั้นไหนข้างบนโดนแน่
เอาให้ตอบให้ได้
เยอะเยอะ
อ่ะ number
เทนครับ
10.
แล้วก็
ทวีอุ้ยนึกว่าจะเอา
พวกเราก็ยังออกเสียงไม่ได้แล้วเนี่ย
รอ
Number 10.
อุ้ย
What is this?
สี่ สี่
This is a
ผิดผิด
table. ถูก
เย้
โอ้
ต้อง
ย
เอายังยังยัง
แล้วต้องตอบไม่ได้นะ
โอเค next what number?
เอา three.
Three. Number three.
วัน
โอ้ย What are these?
โอ้ยอ่ะ
ไม่มีตอบตัวเดียวอ่ะ What is this? This is a pencil ใช่ไหมคะ ตอบว่า This is a pencil ใช่ไหม
อ่าผิด
ทำไมผิดอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผิดครับตอบจริงๆ
Number อะไรนะเมื่อกี้ผมเลือก
Number one เอ้ยไม่ใช่ number three.
ต้องตอบเองเหรอใช่ป่ะ
Pencil
นั่นน่ะ
ถูกแล้ว
ที่จริงตอบเอง
Pencil ถูกแล้ว Pencil คือดินสอ
ทำไมมัน
เพื่อนตอบถูกแล้วแต่ทำไมมันเป็นบึ้ม
ผิด
ตาผิดถูกต้องค่ะอันนี้ถูกต้อง
เฮ้ย
ถูกต้อง
ขั้นนำไปใช้ให้นักเรียนทำใบงานเรื่อง Things in My Classroom
ขั้นสรุป ครูทบทวนคำศัพท์ และโครงสร้างประโยคอีกครั้ง พร้อมเน้นย้ำประโยค What is this?
ยางลบ
This is
ต่อไป
จุดจุดจุด
ถัดไปนะคะ pencil case.
Pencil case.
Pencil case.
Pencil case.
อันนี้อะไรคะ pencil case Pencil คือดินสอใช่ไหม case ก็คือกล่องหรือว่า ที่เก็บใช่ไหมคะ กล่องหรือถุงนะคะ case ในที่นี้เนาะ pencil case ก็คืออะไรคะ กล่องดินสอนะคะ ต่อไป table.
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 Table คืออะไรคะ โต๊ะไปบรรทัดต่อมาค่ะ school bag.
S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 chool bag คือ school bag คืออะไรคะ
โต๊ะวาง
School bag. School bag กระเป๋านักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ clock. Clock.
Clock.
Clock แปลว่าอะไรนะ
Clock แปลว่านาฬิกา
นาฬิกานะคะ clock ต่อไป computer.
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 คอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไป bookcase.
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 อันนี้คืออะไรคะ ตู้หรือว่าชั้นวางหนังสือนะคะ ต่อไป sharpener บรรทัดต่อไปค่ะ sharpener. Sharpener. Sharpener คือ Sharpener คืออะไรคะ
Sharpener.
Sharpener กบเหลาดินสอ very good นะคะ Pencil.
Pencil.
Pencil คืออะไรคะ Pencil. Pencil. Pencil.
ดินสอ
ดินสอนะคะ Blackboard. Blackboard. Blackboard คืออะไรคะ กระดานดำนะคะ Blackboard Last one, ruler. Ruler.
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ